กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเราอยู่ในเกม Minecraft เช่นกันวันนี้เราอยู่ใน One Block อยู่เลยครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่เช่นแล้ววันนี้เราก็มาแบบบัตรเราอีกแล้วดูผู้ช่วยอีกแล้วผู้ช่วยเปลี่ยน skin อันนี้มัน skin อันนี้นะ skin น่ากรอบน่ากลัว skin นี่อีกแล้วเฮ้ยแต่อะไรครับผมก็ไม่ได้ถึงกับ น่าเกลียดเท่าไหร่มั้งมันก็กรอบแล้วนะ วันแล้วก็ EP ที่แล้วก็นะเรามีอารักขาคนใหม่แล้วคือโอ golem นะ golem ใหม่
ไม่รู้มันมาได้ไง
นะแต่ว่าโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดได้ไงน่าจะมีเกิดแบบเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันเกิดใช่ไหมไอ้พวก
เป็นเต้
ไอ้ซอมบี้มันเกิดแล้วก็ NPC มันอยู่ใกล้ๆ golem น่าจะเกิด เพราะว่าน่าจะมี ซอมบี้อยู่ใกล้ๆ NPC ผมก็เห็นเหมือนกันเหมือนผม
เด็กหน่อย เด็กหน่อย
ก็รู้เหมือนกันว่ามันมีระบบฟาร์มเหล็กด้วย golem นะเขาใช้ NPC แล้วก็ กับซอมบี้นี่ก็จะฟาร์ม golem เพราะมันก็จะเกิดนะ อันนี้ก็ความรู้ใหม่นิดนึง เอาล่ะเจ้า golem อย่าตายแล้วกันนะวันนี้เรา มาปลูกผักกันดีกว่าเพราะเราขาดแคลนอาหารอย่างเหลือหลานเลยรู้ไหมว่าเราไม่มีอาหารใช้เนี่ยลูกโคผู้ช่วย
เปลี่ยน
มันตกดีไปหมดแล้วนะมีแค่นี้อ่ะ แล้วก็ obsidian ก็ช่างมันแล้วกันนะเพราะผมก็ทำอะไรมันทานแล้วนะ เอาล่ะเราเนี่ยอย่ามัวรีรอช้ากันดีกว่าทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้รอช้านะเพราะว่าเราไม่มีดินนิดนิดเดียวเลยนะ ดินก็ถ้าผมนับก็ไม่มือราว50ก้อนนะ เอาไปช่วย จริงดิ เอาเราช่วยขุดก่อนเลยแล้วเขาจะ creeper ผมไม่ว่านะ ไม่ตั้งบล็อกเหรอฮะเนี่ย โอเคเอาบล็อกหายไปไหนวะเนี่ยฮะ โอเคบล็อกมันอยู่กับผู้ช่วยแล้ว ผมขุดไปแล้วกันนะ ผมเหรอทำไงเลยผมก็จะไปที่กล่องก่อนแป๊บนะกล่องเรามีทั้งแครอทหนึ่งอัน มีทั้ง potato แล้วก็ อะไรไม่ช่วยมีอีกแล้วอย่าบอกว่ากล่องเหรอมีกล่องเหรอ
คือตัวอะไรมันทองทอง
อะไรไม่ช่วยอีกแล้วฮะเนี่ย
ตัวอะไร
นี่ก็ลากซอมบี้อีกแล้วก็ซอมบี้นี่นะอะไรคิดเยอะก็คิดเยอะผู้ช่วยซอมบี้
ตัว
แล้วก็มีแค่อ่านไม่ใช่อ่านนี่หว่า ก็ช่างมันแล้วกันนะ มีแค่นี้เอาคนนะเราแค่มีสองอย่าง เราสามารถปลูกได้แค่สองอย่างเองครับช่วย มันทำอะไรไม่ได้เลย ไงโยโซ นายขายอุปกรณ์เลยนี่ฮะช่างทำใช่ไหมช่างทำอุปกรณ์ตัวนี้ก็เชฟพวกเชฟพ่อครัว อะไรของวะเนี่ยฮะมันเกิดบ้าอะไรวะเนี่ย ส่วนโฮปวะถ้าคนทำเหรอ ของผมเนี่ยก็ นั่งชิวๆนะ
วิ่งสิ
นั่งชิวๆแต่ว่าไม่มีชิวขนาดนั้น ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย เราช่วยเราไม่มีไม้ฮะโอเคไม้ตรงนี้ ไม้โคตรขาดแคลนข้างบ้านก็มีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปขุดก็แล้วกันนะ แต่ผมต้องการเหล็กอุ้ย อะไรผมช่วยอีกแล้วเนี่ยฮะ มีปัญหาอะไร NPC เนี่ยนะคุณตื่นเต้นขนาดนี้เรา NPC ก็อยู่รอบตัวเป็นล้านคนนั่นน่ะแค่นี้ก็เยอะพอไหมนะ แล้วกล่องคราฟมันหายไปไหนวะเนี่ย กล่องคราฟ เราผู้เชื่อฆ่าไปแล้วโอเค ฆ่าไปแล้วหนึ่ง ต้องเดินทรงตัว ไม่งั้นผมจะตกตายแน่นอน เดินทีมีตกแน่ โอเค ผมว่าเราก็จะเสียดินไปเยอะเพราะว่าผู้ช่วยเนี่ยมั้ง เติบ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  โอเค เจิบเจิบ พอ เอาไปช่วยมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวมันตายไม่ได้ มองอะไร โอ้โหเห็นแล้วก็รู้เลย creeper เองผู้ช่วย creeper ใช่ไหม ผมก็คงน่าจะมีวิธีอยู่มั้ง
โทรรีบไปช่วยเร็ว
golem ไม่ตีวะเนี่ยฮะเฮ้ย golem ทำหน้าที่หน่อยดิ เอาเราผู้ช่วย golem มันทำหน้าที่อะไรของมันวะเนี่ยแล้วกล่องค้ามันใครไปทิ้งวะเนี่ย ผมระปวดหัว
ระเบิดแล้ว
โอ้โหกล่องค้าจะดันเต็มทั้งนั้นเต็มทั้งหมด ไม่พูดจะพูดอะไรแล้วเนี่ย เอาผมต้องการสติ๊ก แล้วก็ เหล็กมันไปไหนวะเนี่ย ผมลืมเหล็กได้ไงวะเนี่ยเหล็กอย่างนี้
เอาอีกไหม
ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็ก มันไม่ใช่เหล็กนี่หว่าแต่ว่าผมต้องการหินนี่ฮะ นี่เราจะใช้เหล็กกันเพื่ออะไร มันแค่เพิ่ม damage อะแต่ผมไม่เอาตี damage ซะหน่อย เดี๋ยวผู้ช่วยเอาดาบมา ผมจะจัดการเอง เอามาเอาดาบมาสิ ผมจัดการได้เชื่อผมสิ ไม่คุณไม่เชื่อใจผมเหรอ ได้เดี๋ยวละนะ เฮ้ยเออเออเออ เออ เออ จึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไร
ตายโอเคนี่ผมเป็นหัวใจผมใช่ไหมโกเลมทำหน้าที่บ้างก็ดีเหมือนกันนะ เอาละอะไร เอาละเอาเวลดูดมาดูดเวล ผู้ช่วยจะลากโกเลมทำไมเดี๋ยวตกทางกันทั้งคู่เลยเอาจูงมันไป มันอย่ามาตกดีกว่าผู้ช่วย เราจะได้ศึกษามันไว้ ส่วนเราก็ จะปลูกฟาร์มตรงไหนดีวะเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีไอ้นู่นเลยนะแทบจะไม่มีดินเลยนิดเดียว เอาล่ะเราถือว่าคาบไปแล้วนะ save เผื่อเราจะเจอ หินนะไม่ใช่หินก็บ้าแล้วเว้ย อะไรพูดอะไรดีวะเนี่ย ดินนั่นแหละดินนั่นแหละนะผมก็ลิ้นพันมั่วๆคนก็ นั่นแหละนะ เอาละทุกคนเรามาขึ้นดีกว่าแต่คนก็เห็นไหม เราอยู่ในโซนของซ้ายไม่เหรอ แต่ว่าผมต้องการดินมานะผมต้องการดินแต่ผมมีโซนทราย ผมคิดแต่ผมเนี่ยเพื่อนผมต้องขุดแบบยาวๆเลยอ่ะเอ้ยกอง ไม่กล่องมันเปิดไม่ได้อ่ะ โอเคเฮ้ย เอาละเพื่อช่วยเราเจอลาวาอีกแล้วโอ้โห ทีนี้เราคน ลำธารเมื่อกี้เขาผมคิดว่านะ เรามีวิธีแล้วคนนะทุกคนบอกเลยว่า มันวิธีที่ง่ายมากเลยไม่รู้ผมคิดได้ไงเหมือนกัน มันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ง่ายแต่ว่า วันนั้นมันเกิดบั๊กนะมันบั๊กที่อนาถมากเพราะว่า มันเหมือนน้ำมันจะไปไกลเปลี่ยนพิเศษนะ เอาล่ะ